สวัสดีครับผมพบกับช่องนายเอนะครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ นี่สวัสดีครับผมอีกรอบครับ ก็พบพ้อกับบรรยากาศกู้หนูคือเก่านะครับโอ้ยขี้คร้านตื่นเด้อขับรถกลับมาไกลนะครับยามมื้อเช้านอนนี่ก็ได้นะครับเพราะว่ามาดักผู้เดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เฮาสิมากู้กับเหล็กก่อน เลยนะครับ เฮาใส่กับเหล็กไว้สิบหลังนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกับเหล็กพร้อมผลงานบ่วงพร้อมนะครับ กับผลงานกู้หนูเช้านี้ว่าสิหมานคือยังมื้อคืนบ่ <laughs> รอบ่พี่น้อง โอเคครับไปเบิ่งผลงานกันเลยไป กับเหล็กหลังแรกครับ บ่พลาดพี่น้องสายแว่น โอ้ ห้อยกัดหญ้านะครับใส่น้ำห้อยกัดหญ้า อืมหนูพุกน้อยครับ ประเภทหนูพุกนี่ผมบ่ค่อยอยากได้ปานใดนะหนูพุกน้อยอะพี่น้อง ผมอยากให้มันไปใหญ่ก่อน ขอโทษทีนะครับมันพอดีดักไว้ก็ ผมอยากให้มันตัวใหญ่กว่านี้ก่อนนะ คันหนูพุกนะครับหนูต้องขาวคือเอาได้เลยมันหลาย โอเคครับพี่น้อง รอบเช้าผลงานกับเหล็กตรงนี้ก็บ่พลาดครับ เมื่อคืนลั่นนะครับ สายแว่นพี่น้อง โอ้โห โอเคครับได้สายแว่นเจ้า หน้าบวงเป็นน้ำลมพี่น้อง หนูใหญ่ปะ หนูพุกบ่คือลมแห้ง อุ้ย อุ้ย อุ้ยกับเหล็กบ่ถือถือบ่วงครับกับเศร้าอุ้ยหนูพุกพี่น้องหนูพุกหนูพุก หนูพุกครับ จัดการกันนะพี่น้องจัดการกันจัดการกัน กับเหล็กบ่ถือกับเหล็กบ่ถือว่าถือบ่วง บ่วงหมานอีกแล้วครับพี่น้อง นี่แก้วครับพี่น้อง โอเคครับ หนูพุกใหญ่ ใหญ่เลยเบิ่งพี่น้อง ยางดีดเพิ่นฟงขึ้นเครื่อง โอ้ยลวดพังเลย <laughs> รู้สึกว่ามีสองแต้มซ้อนนะครับ ฮ่านี่ <laughs> โอ้รุ่นรุ่นจิ๋วครับรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่กัน สองตัวซ้อนครับ รุ่นจิ๋ว โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานต่อไป กับหน้าไม้ที่คนมองข้ามนะครับ เป็นหน้าดินแข็งพี่น้องใส่จิ๋วสามโตซ้อนครับพี่น้อง <laughs> สามโตซ้อนเลยครับ หลังหนึ่งอยู่หันหลังหนึ่งอยู่นี่สามโตซ้อนพี่น้องบริยางเบิ่งก่อนโอเคครับที่ซีซ้อนบ่ครับ สายแว่นบ่ โอ้มีแต้มพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง มีแต้มครับ แจ๋วสวยๆ เป็นปลายพันพันหยาวะอ่า เอ้า ห้วยเสาคือ อ๋อบ่วงตัวนี้นะครับ เสาคือเป็นชิดตัวน้อยๆแท้ อันนี้คือเป็นเน็ตอิน ทางนี้คือเป็นเน็ตอิน เห็นนะครับธงขาวๆนะของผมพวบเลย ก็เป็นเน็ตอิน คือเป็นเน็ตอินตึงๆปักไว้ก่อน ดูสิ โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวสวย ตัวสวยพี่น้อง นี่ สองตัวซ้อนโอเคครับ หน้าบางหันผมเห็นเป็นลมๆนะครับ เป็นลมๆแล้วก็ต้องตั้งกล้องอุ้ยคือหัก อืมบ่วงคอยหักอีกแล้ว เราเฮ็ดบ่วงคอยหักอีกแล้วบางนั่นเนี่ย บ่วงคอยหักอีกแล้วนี่ครับ สายแว่นกัดบ่วง <laughs> ไปหมานนะครับหมานหมานพี่น้อง นี่หมายเขาว่า หมายแบบบ่มี บ่มีจุดหมายเลย โอเคครับเนี่ยมองไซมองดักก็บ่มีนะครับอาศัยว่าหญ้ามันรกเราบ่มีทางเรียนนะครับจับเลย แงะมันทำไปใส่อยู่พี่น้องสองตัวซ้อน สองตัวเบิ้ลหลังนึงถืออยู่นี่ว่าหัน สองตัวเบิ้ล นี่กันนะ เป็นอย่างตึงโอเค ถ่ายไปชัดๆไปจ้า อ้าวไซส์จิ๋วแต่จะมันได้หลายโตพี่น้อง มีคนมักสภาพนะครับลูกค้า ลูกค้าผมมักไส้นี่นะครับ <laughs> เมื่อคืนก็ถือนะครับหลังนี้เมื่อคืนถือตัวใหญ่เลย ครับโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว กำลังซองเบิ่งบ่วงว่าเป็นอย่างคือล่ม ไปเค็งนี่ไว้ไปเค็งพี่น้อง อุ้ยตีหนูตีหนู ตีหนู เค็ง ตัวใหญ่เลย มาอย่างไร นี่ครับ เห็นแล้วเพิ่นได้กินน้ำเพิ่นลงไปบน โอ้โอ้นี่นี่ผมกำลังแนมบ่งบ่วงโอ้มีแต้มนะครับสวยๆ ไป เห็นนะครับ แต้มหนึ่งพี่น้อง ไปไปสิโยนข้ามน้ำไป ปักบนว่าอย่าปักข่อยเด้อ อุ๊ว่าแล้วตัว นะครับ ไปน้ำไม่พุ่น เฮ้ยโอเคครับพี่น้อง โอ้หนูนกขาวตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่เลย นี่โอ้ยโอ้หมดจ้ะโอเคครับนี่ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ว้าว พี่น้อง อะไรกระติด นี่ นี่ อ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> ผมใส่ไปพุ่นนะฮะ ผมใส่ไปมองนี่ นี่นี่ ผมใส่ไปมองนี่ เพิ่นดึงว่าพี่ วัดเป็นลาน เป็นลานวัดเลย นี่เพิ่นดึงว่าพี่ ทำแต้มซ้อนครับ สวยๆพี่น้อง หลังจากที่ลั่นมาหลายๆนะครับลั่นหลายครับย่ำเสาครับ ลั่นหลายหลังเลยพี่น้อง นี่ครับ มีแต่หนูรุ่นนี้แหละมั้ง แต่เป็นอันนี้ยังตัวใหญ่นะครับว่าหันยังตัวน้อยถือน้อยกว่านี้ตัวน้อยๆผมไม่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับผมสิถ่ายแต่ตัวใหญ่ๆๆนั่นเสือ <laughs> ครับ ลั่นหลายพี่น้องย่ำเสาลั่นเกือบทุกหลังเลยว่าหันแสดงว่าหนูน้อยมันแล่น นกอีหยังหนอกระแตเวทกระแตเวทอยู่นี่ โอเคครับคือเป็นสีล้อมๆนี่ คือเป็นสีล้อมๆ เอ้ยมีตัว ขนแดงเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย เจ้าพี่น้องตัวใหญ่ด้วย โอเคมองนี่ติดงูนะครับ งูเห่า กินหนูผมอยู่หัน ติดพวกหลังอ่ะ ถ่ายไปก่อนป้องกันตัว <laughs> นี่นะครับเป็นเยอะอยู่นี่นะคือขึ้น โอ้ลันครับพี่น้องบ่ถือ โอ้ถือครับพี่น้องนี่ นี่ขึ้น ยาวขลาดนี่ โอ้แจ๋วสวยครับ นี่มันหวานพี่น้องหนูนะครับ ดินมันตกใจเบ็ด <laughs> นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ แจ๋วครับ สวยๆตัวงามเลยพี่น้อง สวย ตัวน้อยๆกับบ่พลาดพี่น้องเข่าข้อผมตั้งบ่วงสูง นี่ตั้งบ่วงสูงเข่าข้อเลยนะครับ ตายแล้วก็ต้องเอาแล้วครับ เจ้าพี่น้อง ผมใส่บ่วงห่างนะครับวันนี้เมื่อย นี่พี่น้องใส่กลางให้นะ นี่ กลางให้หน้า กลางให้นาฉันกลางไร่นาฉันก็ถูก ผมใส่บ่วงห่างบ่วงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง วันนี้ผม ค่อนข้างหมานครับ แล้วก็ หมานที่สุดหรอไหม อาจจะสิบสิบกว่าโลอยู่ครับ ก็มื้อนี้ถือดีพี่น้องแล้วก็ผมใส่ห่างๆ ไม้ข้างหลังนี่ผมใส่เต็มไปเบิดเลยครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดรถไปสรุปแต้มกัน รวยครับวันนี้หมานอยู่ครับ <laughs> ยิ้มได้เลยโอเคครับพี่น้องเอาเลยนะครับพี่น้องมาสรุปแต้มกันเลยบัดนี้ กะหมายนี้นะครับ หมายแห้งๆนี่นะครับ หมายแห้งนะครับแล้วก็มี มีอ่าหญ้าหกจักหน่อยบ่บ่ค่อยหกปานใดพี่น้อง เขาเจ้าบ่เฮ็ดนาแล้วเรารอบๆกันเขาเจ้าอ่าปั่นปั่นหน้าตีหน้าว่านก้าไหมครับภาษาบ้านเฮาก็ว่านก้า ว่านเขานะครับมันหนูมันเลยแล่นมาตอมนี่นะครับ แต่ส่วนมากคนสิมองข้ามนะครับเพราะว่ามันมันมันเป็นทางที่แบบว่า อ่า มันบ่คือกับการใส่บ่วงดักหนูนะครับ อันผมก็เลยมาย่างเบิ่งโอ้ทางเต็มเลยพี่น้องนี่ครับ เมื่อคืนได้ไปสี่สิบเจ็ดแต้มครับเช้ามาได้ยี่สิบเจ็ดแต้มพี่น้อง นี่ครับยี่สิบเจ็ดแต้มครับสวยๆเลยพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ หนูงามนะครับหนูตัวงามครับ ถือกับเล็บสองนะครับเช้านี้ โอเคครับหนูตัวงามครับ กะ สรุปแต้มกะรอบเช้าก็ได้ยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับกะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กะทุกแห่งใจที่เขามาติดตามใหม่หรือว่าเขาพูดเขามาเบิ่งแล้วยังไม่ทันกดติดตามกดติดตามให้นะครับผมเวลาผมมีคนติดตามหรือว่ามีผู้ติดตามขึ้นมานี่ เป็นแห่งใจ ในการที่คลิปต่อไปอีกครับโอเคครับว่าติดติดด้วยคันแล้วเมื่อย กลับบ้านกันครับบ๊ายบาย แดดร้อนแล้ว กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ นี่เป็นได้มาเมื่อเช้านะครับอันนี้ได้มาเมื่อคืน นี่ครับ ชุดเช้าอันนี้โง่เมื่อคืน มาเทรวมเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องเต็มกระมังหมดเลยครับ เดี๋ยวพี่น้องผลงานร่วมน่าสี่สิบบวกครับมื้อนี้ โอเคครับบ๊ายบาย